Hi students. Hello everybody. กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียน structure หรือว่าโครงสร้างที่เราใช้ในการเรียน passage บทที่ 1 ของเรานะคะ structure หรือโครงสร้างที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง present simple tense present simple tense present simple tense คืออะไรนะคะอ่ะเราจะมาเท้าความกันก่อนนะคะ ในการใช้ภาษาหรือว่า tense น่ะทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่า tense นะคะ แปลว่ากาลเวลา tense แปลว่ากาลเวลา ซึ่งกาลเวลาคืออะไร กาลเวลาคือการบอกอดีต ปัจจุบัน อนาคตนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปรียบเทียบกับภาษาไทยดู สมมติเราคุณครูพูดว่า ฉันดื่มน้ำอ่ะฉันดื่มนมก็ได้ ฉันดื่มนมอ่ะขอโทษค่ะ ฉันดื่มนมนะคะ ฉันดื่มนม ถ้าคุณครูบอกว่าฉันดื่มนมวันนี้ คุณครูก็พูดว่าฉันดื่มนม ถ้าคุณครูบอกว่าฉันดื่มนมเมื่อวานนี้ คุณครูก็พูดว่าฉันดื่มนมใช่ไหมคะ แต่ในภาษาอังกฤษมันไม่ใช่แบบนี้ค่ะ ถ้าในภาษาอังกฤษนะคะ ฉันดื่มนมภาษาอังกฤษคือ I drink milk ใช่ไหมคะ I drink milk แต่ถ้าคุณครูดื่มนมเมื่อวานนี้ คุณครูจะเขียนว่า I drank milk อ่ะนั่นเห็นความแตกต่างไหมคะอ่ะจะเห็นว่าคำว่า drink กับคำว่า drank ใช้คนละคำกัน แต่ทั้งสองคำเป็นความหมายเดียวกันแปลว่าดื่มใช่ไหม แต่มันต่างกันตรงที่ว่าถ้า drink เป็น verb ช่องที่ 1 drank เป็น verb ช่องที่2อ้าวแล้วมันต่างกันยังไง เพราะกริยาแต่ละช่องถ้าใช้คนละช่องจะบอกคนละกาลเวลา ถ้าครูใช้ช่องที่ 1 แสดงว่าคุณครูดื่มในปัจจุบัน แต่ถ้าคุณครูใช้ช่องที่ 2 คุณครูดื่มในอดีต นี่แหละค่ะคือความแตกต่างของภาษาอังกฤษกับภาษาไทย ภาษาอังกฤษเขาจะมี tense นะคะ มี tense ในการบอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตอนอดีต ปัจจุบันหรืออนาคต ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับกริยา 3 ช่องที่เรารู้จักเนาะ เราเคยท่องมาตลอดว่ากริยา 3 ช่องนะคะ มีช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 ใช่ไหม แล้วมันใช้อย่างไรนะคะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่จะบอก tense นะคะกริยา 3 ช่องจะช่วยบอก tense ให้เรารู้ว่า tense ที่เขาพูดนั้น มันเกิดขึ้นในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคตนั่นเองค่ะ ถ้าช่องที่ 1 นะคะ ตามชื่อเลย present verb ก็ใช้กับ present ค่ะ คือปัจจุบัน ช่องที่ 2 ค่ะ past verb ใช้กับอดีตค่ะ และช่องที่3อ่ะอ่ะไม่ใช่อนาคตนะคะ เด็กชอบจำผิด ช่องที่ 3 ไม่ใช่อนาคต แต่เราใช้กับ perfect นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนในเรื่องต่อไป แต่ให้เรารู้ก่อนตอนนี้ช่อง 1 ใช้กับปัจจุบัน ช่อง 2 ใช้กับอดีต แล้วมันต่างกันยังไงแต่ละช่องส่วนใหญ่นะคะ verb ช่องที่ 1 จะสามารถเติม s กับ es ได้ ช่องที่ 2 จะเติม ed และช่องที่ 3 จะเติม ed หรือช่อง 2 กับช่อง 3 บางครั้งมันก็เปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกถึงความแตกต่างกัน ถ้าเราเห็นกริยาเติม s รู้เลยว่าช่องที่ 1 ช่องที่ 1 ก็คือในปัจจุบันนะคะยกตัวอย่างเช่นคุณครูบอกว่าคำว่า play ช่องที่ 1 ก็คือคำว่า play สามารถที่จะเติม s กับ es ได้ แต่คุณครูยังไม่เติมลงไปในตารางนี้ เนื่องจากว่าเราจะเติม s หรือ es ในช่องที่ 1 ก็ต่อเมื่อมันอยู่หลังประธาน แต่ในประโยคนี้ไม่มีประธานนะคะ แล้วก็เขียนว่า play ธรรมดาลงไปก่อน ส่วนช่องที่ 2 ก็จะเป็น play ที่เติม ed ค่ะ ช่อง 3 ก็ play ที่เติม ed ใช่ไหม หรือคำต่อไปคำที่ 2คำว่า drink ที่เราพูดไปเมื่อกี้ drink แปลว่าดื่มใช่ไหมคะ ถ้าเป็นช่องที่ 1 จะสามารถเติม s กับ es ได้ แต่ถ้าช่องที่ 2 เขาจะเปลี่ยนรูปค่ะนะคะ เป็น drank และช่องที่ 3 เป็นคำว่า drunk ถ้าเราเห็นใช้คำว่า drank รู้เลยว่าดื่มในอดีตใช่ไหมถ้าเราใช้คำว่า drink ที่เติม s กับ es หรือไม่เติมก็ได้เนี่ย เป็นปัจจุบันนะคะ แต่ที่จริงแล้ว verb ไม่ได้มีแค่ 3 ช่อง มีอีกช่องหนึ่งที่เรานะคะ ชอบลืมมันไปนะคะ เราจะเรียกมันว่า base form base ว่าพื้นฐาน base form ก็คือรูปตั้งต้น หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า verb infinitive ก็ได้ หรือบางครั้งคุณครูก็จะเรียกเขาว่า verb base ก็ได้นะคะ เป็น verb ตั้งต้น verb ตั้งต้นคืออะไร เป็น verb ช่องที่ศูนย์ที่เราจะก่อนที่เราจะผ่านเป็น 1 2 3 อย่างที่คุณครูบอกไปว่าช่อง 1 มันเติม s ใช่ไหม ช่อง 2 เติม ed ช่อง 3 เติม ed แล้วช่อง0ล่ะ มันจะไม่เติมอะไรเลยค่ะ มันจะเป็นเหมือนรูปพื้นฐานหรือรูปตั้งต้นของคำต่างๆนะคะ ซึ่งสมมติเช่นคำว่า play ใช่ไหม รูปตั้งต้นของมันคือคำว่า play เฉยๆ ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ หรือคำว่า drink ช่องที่ 1 ช่องที่0ของมันหรือช่อง base หรือว่า infinitive เนี่ย เราเรียกได้หลายแบบเนาะ มันจะไม่เติมอะไรเลย มันจะไม่เติม s เติม ed ไม่เติม ing ไม่เติมอะไรเลย อันนี้เขาเรียกว่า base form นะคะอ่ะแต่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องรู้คือเราจะเรียนเรื่อง present simple tense ซึ่ง present มันก็ต้องใช้ verb ช่องที่ 1 ใช่ไหมคะ เราจะใช้กับ tense นี้กัน นี่คือสิ่งที่เราจะเรียนตอนนี้ คือ present simple tense นะคะ แล้ว present simple tense ใช้เมื่อไหร่อ่ะเรามาดูที่ usage กันก่อนนะคะ คือการใช้ ข้อ 1 ค่ะ เขาบอกว่าเราจะใช้คือ we use the present simple when something is always true. Something is always true ก็คือบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นจริง มันเป็นจริงหรือมันถูกต้องนะคะ ถ้าเราพูดถึงสิ่งที่มันเป็นจริง เป็นความจริงหรือเป็น fact นะคะ เราจะต้องใช้ tense นี้อ่ะยกตัวอย่างประโยคคุณครูบอกว่า Wendy teaches English at KWS นะคะ Wendy teaches English at KWS. Wendy สอนภาษาอังกฤษที่โกสุมวิทยาสารสกูลใช่ไหม ซึ่งเป็นความจริงไหมคุณครูได้สอนที่โกสุมวิทย์ไหมคะ สอนที่โกสุมวิทย์เป็นความจริง ครูใช้ tense นี้ถูกต้องค่ะ present simple tense นะคะ หรือแบบที่ 2 เราจะใช้เมื่อไหร่ เขาบอกว่า We use this tense for habits or things that we do regularly. เราใช้นะคะ tense นี้ในการพูดถึง habits habits ก็คือเป็นนิสัย หรือว่า things we do regularly หรือสิ่งที่เราทำเป็นประจำ สิ่งที่ทำเป็นประจำเป็นนิสัยหรือว่าเป็นกิจวัตรนะคะ เราจะใช้กับ tense นี้นะคะ เป็นกิจวัตรนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า we often use adverbs of frequency เรามักจะใช้ adverbs of frequency นะคะ คือคำกริยาวิเศษบอกความถี่บ่อยใช่ไหม such as often, always and sometimes นะคะ เป็นคำที่บอกความถี่บ่อย เราจะชอบใช้ใน tense นี้เพื่ออะไร เพื่อเป็นการบอกว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหน ซึ่งมันบอกว่าบ่อยแค่ไหนมันก็จะเป็นนิสัยของเราหรือเป็นกิจวัตรของเราใช่ไหมคะ ถ้าเป็นกิจวัตรเป็นนิสัยก็จะใช้ tense นี้นะ ยกตัวอย่างประโยคเขาบอกว่า I often get up at 6 o'clock. I often get up at 6 o'clock. ฉัน often นี่ไงคำกริยาวิเศษบอกความถี่บ่อยเนาะ บ่อยบ่อยใช่ไหมคะ often แปลว่าบ่อย get up ก็คือตื่นนอน at 6 o'clock ตอน6โมง ฉันตื่นนอนตอน6โมงบ่อยๆ เป็นกิจวัตรหรือเป็นนิสัยของคุณครูใช่ไหมคะ ก็จะใช้ tense นี้เช่นกันค่ะ อ่ะ รู้จัก usage กันแล้วว่าใช้เมื่อเป็นความจริงหรือเป็นนิสัยใช่ไหมคะ แล้วโครงสร้างของ tense นี้เป็นอย่างไร มาดูกันค่ะ โครงสร้างของ tense นี้นะคะ เราจะเริ่มจาก positive form นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ประโยคจะมีอยู่ 3 รูป คือรูปประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ และก็ประโยคคำถามใช่ไหมคะ เราจะเริ่มจากประโยคบอกเล่ากันก่อนค่ะ ประโยคบอกเล่าคุณครูเคยสอนไปว่าจะประกอบไปด้วย 2 อย่างคือ subject บวก verb subject บวก verb คือ s บวก v คือประธานบวกกริยา และครูก็พูดอยู่เสมอว่ากริยานะคะ หรือ v จะผันตามประธานเสมอใช่ไหมคะ ซึ่งโครงสร้างนะคะของ tense นี้ก็คือ subject บวก verb ช่องที่ 1 ใช่ไหมคะ ซึ่งบอกไปแล้วว่าช่องที่ 1 คือ verb ที่เติม s กับ es ได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นโครงสร้างก็คือ subject บวกช่องที่ 1 แต่เราก็มีกฎขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ คือกริยาจะผันตามประธานเสมอ แต่ถ้าประธานในกฎข้อที่ 1 ก็คือ ถ้าประธานเป็น singular subject singular subject คือประธานเป็นเอกพจน์ค่ะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์นะคะกริยาเราจะเติม s กับ es ประธานเอกพจน์นะคะกริยาเติม s กับ es subject บวก verb 1 ถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาเติม s กับ es ประธานเอกพจน์คืออะไร ประธานเอกพจน์คือประธานที่มีแค่ 1 อันหรือ 1 คนใช่ไหมคะ เช่นคำว่า he She, it หรือคำว่า Harry หรือคำว่า Cindy ที่มีหนึ่งคน ถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาจะเติม s หรือ es นั่นเองค่ะ ก็คือตัวอย่างประโยคเช่นคุณครูบอกว่า She normally gets up at 6 o'clock. She normally gets up at 6 o'clock. ประธานก็คือคำว่า she ใช่ไหมคะกริยาคือคำว่า gets up ค่ะ ไม่ใช่ normally นะคะ normally ก็คือคำที่บอกความถี่บ่อยใช่ไหมที่เราเรียนไปก่อนหน้านี้ก็คือ normally ก็คือเป็นปกตินะคะ เป็นปกติ gets up เป็นกริยา ทีนี้กริยาคือ v เนี่ยจะผันตาม s เสมอ ประธานเสมอ ทีนี้ประธานของเราคือ she she เป็นเอกพจน์ กริยาก็เลยเติม s ถูกต้องค่ะ She normally gets up at 6 o'clock. หรืออันที่สองค่ะ Wendy goes to school late. ประธานคือคำว่า Wendy กริยาคือคำว่า goes นะคะ เพราะฉะนั้นกริยาผันตามประธาน ประธาน Wendy เป็นเอกพจน์ กริยาเติม s ถูกต้องค่ะ อันนี้คือกฎข้อที่1นะ ประโยคบอกเล่านะคะ โครงสร้างคือ subject บวก verb ช่องที่ 1 ใช่ไหม ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ กริยาเติม s นะคะ ต่อไปในทางตรงกันข้ามกัน แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ล่ะ หรือ plural subject พหูพจน์คือมีมากกว่า 1 ใช่ไหมคะ ถ้าประธานมีมากกว่า 1 เขาเรียกว่า plural subject นะคะกริยา subject บวกช่องที่ 1 เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่กริยาจะไม่เติม s หรือ es ค่ะนะคะ ซึ่งมันจะเข้ากับกฎที่คุณครูให้พวกเราจำเป็นประจำก็คือ ประธานเอกพจน์กริยาเติม s ประธานพหูพจน์กริยาไม่เติม s นะคะ เพราะว่ากริยาจะผันตามประธานเสมอใช่ไหม ทีนี้โครงสร้างของ tense นี้แหละค่ะ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์กริยาจะไม่เติม s นะ ยกตัวอย่างประโยคเช่นครูบอกว่า They always read books. They always read books. อ่ะ ประธานคือคำว่า they กริยาคือคำว่าอะไรคะ always หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ always เป็นคำบอกความถี่บ่อยใช่ไหม ที่แปลว่า ประจำหรือเสมอสม่ำเสมอนะคะ กริยาคือคำว่า read ต่างหากนะคะ ซึ่งกริยาจะผันตามประธาน ทีนี้ they เป็นประธานที่เป็นพหูพจน์ กริยาไม่ต้องเติม s ถูกต้องค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ หรือประโยคที่ 2 ค่ะ Cindy and Harry sometimes drink tea. อ่ะ ประธานคือ Cindy and Harry สองคนเป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ กริยาคือคำว่าอะไรเอ่ย sometimes drinks sometimes เป็นคำกริยาวิเศษบอกความถี่บ่อยนะคะ ไม่ใช่ verb verb ก็คือคำว่า drink ใช่ไหมคะ ซึ่งประธานสองคน drink ไม่ต้องเติม s ก็ถูกต้องแล้วนะคะ ตามกฎนี้เลย ประธานเอกพจน์กริยาเติม s ประธานพหูพจน์กริยาไม่เติม s นะคะ subject บวกช่องที่ 1 ค่ะ present simple tense อันนี้คือรูปประโยคบอกเล่า ซึ่งประโยคบอกเล่านะคะ คุณครูจะให้แทนด้วยเครื่องหมายบวก ถ้าเราเห็นเครื่องหมายบวกแสดงว่าต้องเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ต่อไปถ้าเป็นประโยคปฏิเสธล่ะ ประโยคปฏิเสธเขาเรียกว่า negative form เนาะ ถ้ามีประโยคปฏิเสธปุ๊บ จะต้องมีคำว่า not ซึ่ง not มันแปลว่าไม่ใช่ไหมคะ แต่ประโยคปฏิเสธนะคะจำไว้ให้ดี เราไม่สามารถที่จะวางคำว่า not หลัง verb แท้ได้ เราต้องหา verb ช่วยเข้ามาช่วยให้ not มันวางได้ ซึ่ง tense นี้จะใช้ verb ช่วยอยู่ 2 ตัวคือคำว่า do กับ does เข้ามาช่วยเป็น verb ช่วยค่ะ ก็จะเป็นโครงสร้างก็คือ subject คือประธาน บวก do does บวก not แล้วก็ตามด้วย verb infinitive อ่ะ verb infinitive คืออะไร บอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะ verb infinitive ก็คือ verb ที่ไม่ต้องเติม s ไม่เติม ed อ่ะ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าอ่ะยกตัวอย่างนะคะ subject บวก verb 1 ประโยคบอกเล่าใช่ไหม แต่พอเป็นประโยคปฏิเสธปุ๊บ subject บวก do does not พอมี do does not ปุ๊บ verb 1 มันจะกลายเป็น verb infinitive เพราะว่าอะไรอ่ะมาดูกันนะคะ เพราะว่าเราคุณครูบอกว่าการทำประโยคปฏิเสธต้องเอา do กับ does เข้ามาช่วยใช่ไหม ทีนี้จะใช้ do หรือ does ก็ขึ้นอยู่กับประธาน ตามกฎเมื่อกี้ที่เราพูดไปค่ะ ประธานเอกพจน์กริยาเติม s ประธานพหูพจน์กริยาไม่เติม s ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าประธานของเราเป็น singular subject ก็คือเอกพจน์ เช่นคำว่า he she it หรือ Harry นะคะ เมื่อทำเป็นปฏิเสธ เราต้องใช้คำว่า does not เพราะว่าเอกพจน์กริยาเติม s แล้ว does มันมี s ใช่ไหมคะ does not ซึ่งแปลว่าไม่ ไม่อะไรล่ะ ไม่ทำอะไรกริยาที่เคยเป็น verb ช่องที่ 1 กริยาหลักนะคะ มันจะกลายเป็น verb infinitive เนื่องจากว่าคำว่า does นะคะ มันผันตามประธานแทนแล้ว มันผันตามประธานตามกฎข้อนี้แทนแล้ว เพราะฉะนั้น verb แท้หรือ verb ที่มีความหมายมันจะไม่เติม s e s e อ่ะ ยกตัวอย่างประโยคเลยแล้วกันค่ะ คุณครูบอกว่า She gets up at 6 o'clock every day. ประธานคือ she ใช่ไหมคะกริยาหลักก็คือ gets up ก็คือตื่นนอน ประธานเอกพจน์กริยาเติม s ถูกต้องแล้วเนาะ ทีนี้ถ้าเธอไม่ได้ตื่นนอนตอน6โมงเช้า ไม่คือคำว่า not ซึ่งคุณครูบอกว่าถ้า not ของ tense นี้ต้องเอา do กับ does เข้ามาช่วยใช่ไหมคะ ทีนี้ประธานคือคำว่า she she เป็นเอกพจน์ เอา do หรือ does เข้ามาช่วยคะ เอาคำว่า does เข้ามาช่วย does not เข้ามาช่วย แสดงว่า does เนี่ยมันผันตาม she ไปเรียบร้อยแล้วทำให้เรารู้แล้วว่าอ๋อ does มันเป็นช่องที่หนึ่งนะผันตามเรียบร้อยแล้วเป็น present simple tense นะทำให้คำว่า get up ที่แปลว่าตื่นนอนเนี่ย จากที่ต้องเติม s มันไม่ต้องเติม s อีก มันจะต้องกลายเป็น verb infinitive หรือ verb base เพราะว่าคำว่า does มันผันตามประธานแล้วเป็นช่องที่ 1 แทนแล้ว เพราะฉะนั้น verb แท้หรือ verb หลักเนี่ย มันจะไม่ต้องเติม s อีก ก็จะกลายเป็น she does not get up at 6 o'clock every day จาก she gets up ก็จะกลายเป็น she does not get up ที่ gets up ไม่เติม s เพราะว่าคำว่า does มันผันแทนแล้วนะคะ ผันแทนแล้ว ทีนี้ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ล่ะก็เหมือนเดิมนะคะ ประธานพหูพจน์กริยาไม่เติม s แสดงว่าถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ ถ้าประธานของประโยคนั้นเป็นพหูพจน์ เราก็ต้องเอาคำว่า do เข้ามาช่วยใช่ไหมคะ ถ้าประธานของประโยคนั้นเป็นพหูพจน์ เราก็เอาคำว่า do เข้ามาช่วยตามกฎเมื่อกี้เลยนะคะ ประธานเอกพจน์กริยาเติม s ประธานพหูพจน์กริยาไม่เติม s นะคะ ซึ่งกริยาก็จะผันตามประธานอย่างที่บอกไป พอเป็นปฏิเสธปุ๊บต้องเอา do กับ does เข้ามาช่วยนะ ทีนี้ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ I you we they เนี่ย หรือ Harry and Cindy เนี่ย เราจะต้องเอา do not เข้ามาช่วยอ่ะยกตัวอย่างประโยคค่ะ They usually go to school at 7 o'clock. They usually go to school at 7 o'clock. พวกเขาประธานใช่ไหมกริยาคือคำว่า go นะคะ ไม่ใช่ usually นะ usually เป็นคำบอกความถี่บ่อยเนาะ They usually go to school at 7 o'clock. พวกเขาไปโรงเรียนตอน 7 โมงบ่อยๆ แต่ถ้าพวกเขาไม่ได้ไปล่ะ ไม่คือคำว่า not ซึ่ง tense นี้จะต้องเอา do กับ does เข้ามาช่วยใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็น they ทีนี้ they เป็นพหูพจน์ ใช้ do หรือ does ใช้ do ค่ะ ก็จะกลายเป็น do not แสดงว่า do มันผันตามประธานแทนและเป็น verb ช่องที่ 1 เพราะฉะนั้นคำว่า go มันจะต้องเป็นกลายเป็น verb อะไรคะ verb infinitive หรือว่า verb base ที่ไม่ต้องเติม s เติม es แต่โชคดีที่ว่าthey กับ go อ่ะ go ไม่เติม s อยู่แล้วใช่ไหมคะ go ก็ไม่ต้องเติม s อีก แต่คำว่า go อันแรกเป็นช่องที่ 1 นะ แต่ go อันที่ 2 เป็น verb base นะคะ ไม่ใช่อันเดียวกันนะคะ อันนี้คือปฏิเสธนะคะ ต่อไปสุดท้ายก็คือประโยคคำถามค่ะ ประโยคคำถามหรือ question form นะคะ ก็คือเครื่องหมายคำถามเนาะ เหมือนเดิมค่ะ ประโยคคำถาม แต่ประโยคคำถามจะมีความพิเศษตรงที่ว่า ประโยคคำถามเราจะเอา verb ช่วยวางไว้หน้าประธาน ปกติประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธก็คือจะเป็นประธานบวก verb ใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมติเป็นประโยคคำถามเราจะเอา verb ช่วยไว้ด้านหน้า ซึ่ง verb ช่วยของ tense นี้มี 2คำคือคำว่า do กับ does ใช่ไหมอย่างที่บอกไป แสดงว่า do กับ does ก็จะผันตาม s อยู่ด้านหลังใช่ไหมคะ s อยู่ด้านหลัง พอมี do กับ does มาผันตามประธานแล้ว verb หลักมันก็จะกลายเป็น verb อะไรนะ verb infinitive ไม่ก็ verb base ที่ไม่ต้องเติมอะไรนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่น ถ้าประธานเป็น singular subject ประธานเอกพจน์กริยาเติม s แสดงว่ากริยาที่มาช่วยก็คือคำว่า does Does ปุ๊บแล้วค่อยตามด้วยประธาน แล้วค่อยตามด้วย verb หลัก ซึ่ง verb หลักจะกลายเป็น verb infinitive หรือว่า verb base ยกตัวอย่างประโยคเช่นประโยคนี้ค่ะ She gets up at 6 o'clock. She gets up at 6 o'clock. ประธานคือ she กริยาคือ gets up ประธานเอกพจน์กริยาเติม s ประโยคบอกเล่าถูกต้อง ทีนี้ถ้าเป็นประโยคคำถามค่ะ จะถามว่าหล่อนได้ตื่นนอนตอน6โมงไหม ประโยคคำถามของ tense นี้ใช่ไหมคะ subject บวก verb 1ถ้าเป็นประโยคคำถามต้องเอา do does เข้ามาช่วย ทีนี้เราจะเอา do does วางไว้ตรงไหนคะ วางไว้ด้านหน้าสุดใช่ไหมคะ ทีนี้จะใช้ do หรือ does ขึ้นอยู่กับประธาน ประธานเป็นคำว่า she ก็เลยใช้ does. Does she ทีนี้ get up เป็นกริยาหลัก get up ต้องเติม s ไหม ไม่ เพราะว่ามีคำว่า does ผันแทนละเป็นช่องหนึ่งรู้แล้วว่าเป็น present simple tense get up ก็จะกลายเป็น verb infinitive หรือว่า verb base ที่ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ ก็จะกลายเป็น Does she get up at 6 o'clock? Does she get up at 6 o'clock? นะคะ เป็นประโยคคำถาม เหมือนกันค่ะ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์นะคะ ประธานเป็นพหูพจน์เหมือนเดิมกริยาไม่เติม s แสดงว่าถ้าเป็นประโยคคำถาม verb ช่วยที่เข้ามาช่วยก็คือคำว่า do ใช่ไหมคะ อันนี้ขอแก้เป็น plural นะคะ plural subject แสดงว่า verb ช่วยที่เข้ามาช่วยคือคำว่า do ใช่ไหมคะคำว่า do และ verb หลักก็ต้องกลายเป็น verb infinitive หรือ verb base อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นคุณครูบอกว่า They get up at 5 o'clock. They get up at 5 o'clock. ประธาน they กริยา get up ประธานพหูพจน์กริยาไม่เติม s ถูกต้องแล้วช่องที่1นะคะ ทีนี้พอเป็นคำถามเอา do does เข้ามาช่วยใช่ไหม ประธานคือคำว่า they they เป็นพหูพจน์ verb ช่วยก็เลยคำว่า do ทีนี้ verb ช่วยคำว่า do มันผันตาม they ไปแล้ว แสดงว่า get up verb หลักก็จะกลายเป็น verb base หรือว่า verb infinitive นั่นเองค่ะ Do they get up at 5 o'clock? Do they get up at 5 o'clock? พวกเขาได้ตื่นนอนตอนตีห้าหรือเปล่า นั่นเองนะคะ นี่คือคำถามเนาะรู้จักบอกเล่าปฏิเสธคำถามแล้ว ทีนี้ถ้ามีคำถามก็ต้องมีอะไรคะ มีคำตอบใช่ไหมคะ วิธีการตอบคำถามกันค่ะ วิธีการตอบคำถามนะคะ ก็เหมือนประโยคเมื่อกี้ Does Patrick sleep in class? ประธานคือ Patrick verb ช่วยเลยใช้คำว่า does ใช่ไหมพอ verb ช่วยเป็นคำว่า does ปุ๊บ does ผันกับ Patrick แล้วนะคะ verb หลักหรือ verb แท้เนี่ย sleep ไม่ต้องเติม s อีก Does Patrick sleep in class? Patrick อะได้นอนในห้องเรียนหรือเปล่าตอบ yes กับ no ใช่ไหมคะ ถ้าตอบว่านอนก็ตอบว่า Yes ทีนี้ Patrick เป็นผู้ชายก็เลยตอบว่า yes he เราจะไม่ตอบว่า yes he sleep ไม่ค่ะ เราจะตอบว่า yes he does เพราะว่าถาม does ก็ต้องตอบ does ค่ะ yes he does นะคะ แต่ถ้าไม่ได้นอนล่ะ ก็ no he does not ถ้า no ต้องเป็น does not นะคะ หรือเขียนย่อๆว่า doesn't ก็ได้ no he doesn't นะคะ ถาม does ตอบ does ถามอะไรตอบอันนั้นนะ อ่ะกรณีเดียวกันถ้าถาม do ล่ะ ต้องตอบอะไร ก็ต้องตอบ do ใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น Do Patrick and Daisy eat in class? อ่ะใช้ do เพราะอะไร เพราะว่าประธานคือ Patrick and Daisy นะคะ เป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ พอ do ผันปุ๊บ verb แท้ eat ก็ไม่ต้องผันอีก ก็เป็น verb ช่อง base ใช่ไหม Do Patrick and Daisy eat in class? Patrick กับ Daisy ได้กินข้าวในห้องเรียนหรือเปล่าใช่ไหมคะ ถ้ากินก็ตอบว่า yes they do ใช้ they เพราะว่า Patrick กับ Daisy มีสองคน ทีนี้ถาม do ก็ต้องตอบ do yes they do เราจะไม่ตอบว่า yes they eat นะคะ ต้องตอบว่า yes they do แต่ถ้าไม่ก็ no they do not นะคะ do not ถาม do ตอบ do แล้วเป็น not ก็เป็น don't ก็ได้นะคะ no they don't ไม่ก็ no they do not ก็ได้ค่ะ นี่คือวิธีการตอบคำถามนะคะอ่ะต่อไปเรามาลองทบทวนในการทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันค่ะมาดูที่ exercise ของพวกเรากันนะคะ มี 3 ข้อ number one item number one นะคะ เห็นเครื่องหมายบวกปุ๊บ เป็นประโยคอะไรคะ บอกเล่า บอกเล่าก็ subject บวก verb ช่องที่ 1 ที่เติม s กับ es ทีนี้ประธานคือคำว่าอะไร She study English every day ประธานคือคำว่า study เอ้ยขอโทษค่ะ ประธานคือคำว่า she ค่ะกริยาคือคำว่า study ใช่ไหม ทีนี้ตามกฎแล้วประธานเอกพจน์กริยาเติม s she เป็นเอกพจน์ แสดงว่า study ต้องเติม s ค่ะ ก็จะกลายเป็น studies She studies English every day นะคะ เรารู้ได้ไงว่าเป็น present simple tense เราเห็นจากคำว่า every day ซึ่ง every day เป็นคำที่เป็น adverb of frequency หรือคำที่บอกความถี่บ่อยใช่ไหม ถ้าเห็นว่าความที่บอกความถี่บ่อยคือเป็นนิสัย ถ้าเป็นนิสัยหรือเป็นกิจวัตรก็ต้องใช้ present simple tense นั่นเองค่ะ She เป็นเอกพจน์ studies ก็เลยเติม es นะคะ ข้อนี้ตอบ studies ข้อ 2 ค่ะดูข้อ 2 เนาะ เห็นเครื่องหมายอะไรคะ ลบ ถ้าเห็นเครื่องหมายลบคือเป็นประโยคปฏิเสธใช่ไหมคะ ทีนี้เขาให้ประธานคำว่า Wendy มา กริยาคือคำว่า go ถ้าทำเป็นปฏิเสธ ทำยังไงคะทำว่า not not เฉยๆไหม ไม่ present simple tense นะคะ ต้องเอา do กับ does เข้ามาช่วยใช่ไหมคะ ก็จะเป็น subject บวก do หรือ does not แล้วตามด้วย verb verb อะไร verb infinitive นะคะ เพราะว่า do กับ does มันเป็นช่องที่ 1 ไปแล้วใช่ไหมมันผันแทนไปแล้ว เพราะฉะนั้นทีนี้ประโยคนี้ใช้เวนประธานคือ Wendy เป็นเอกพจน์กริยาเติม s ใช้คำว่า does ใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็น Wendy does not go go ไม่ต้องเติมอะไรอีกนะคะ เพราะว่า does มันผ่านแล้ว Wendy does not go to school late. Wendy does not go to school late. Wendy ไม่ได้ไปโรงเรียนสายนะคะ ต่อไปข้อ 3 เห็นเครื่องหมายคำถามเป็นประโยคคำถามแน่นอนนะคะ เป็นประโยคคำถามปุ๊บเอาอะไรขึ้นก่อนเอ่ย เอา verb ช่วยใช่ไหมคะ และใน tense นี้ verb ช่วยคือคำว่า do กับ does จะใช้ do หรือ does ขึ้นอยู่กับใคร ประธาน อ่ะ ประธานที่เขาให้มาคือคำว่า they ถ้า they ปุ๊บประธานพหูพจน์กริยาไม่เติม s ใช้ do หรือ does คะ ใช้ do ค่ะ do ทีนี้กริยาคือคำว่า drink ต้องเติมอะไรไหม ไม่ต้อง เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่า do มันผันตามประธานแทนเราแล้ว drink ไม่ต้องผันตามประธานอีกนะคะ Do they drink coffee? Do they drink coffee? นะคะ ทีนี้เห็น answer คือคำตอบ วิธีตอบก็ตอบได้สองแบบ ถ้าดื่มก็ตอบว่า yes ถาม they ตอบ they yes they อะไร ถาม do ตอบ do ค่ะ Yes they do. Yes they do ใช่ไหมคะ แต่ถ้าไม่ล่ะ ไม่ก็คือ no ใช่ไหมคะ ถาม they ก็ตอบ they No they ถาม do ตอบ do not. No they do not หรือไม่ก็ no they don't ก็ได้ค่ะ No they don't ก็ได้ค่ะ อันนี้คือ present simple หรือ structure ที่เราจะเรียนกันนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจหรือมีคำถามสามารถที่จะ inbox หรือว่าคอมเมนต์ในคอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะ ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจแล้วก็ถ้ามีคำถามก็ถามได้เลยเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ Thank you so much for watching. See you next time. Bye bye. Bye bye.